ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับกัปตันทีมคนใหม่ของนักตบสาวทีมชาติจีน คือประกาศจากสมาคมเลยนะ ก็คือคนนี้เลยครับ Yuanxinyue เธอได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมคนใหม่ครั้งแรกแทนจูถิง ที่กำลังพักฟื้นรักษาอาการบาดเจ็บ และไม่มีรายชื่อไป VNL 2022 นี้นะครับสำหรับจูถิงเนี่ยน่าเสียดายมากเลยเนาะสำหรับ Yuanxinyue ได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีม พาทีมลุยศึก VNL 2022 ที่ใกล้เข้ามาถึงนี้นะครับ นับว่าเป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับเธอ เธอเป็นคนหนึ่งที่จริงจังกับการเล่นมาก คือพอได้แต้มทีไรเนี่ย passion เสียงกรี๊ดออกมาเสียงดังฟังชัดมากเลยทีเดียวนะครับ คือยืนคู่กับจางฉางหนิงเมื่อไหร่แล้วเนี่ย คนดูเตรียมหูอื้อได้เลยนะครับ หยอกนะครับ เธอค่อนข้างจริงจังมากกับการแข่งขัน ไม่ใช่แค่เธอสิ ผู้เล่นของจีนทุกคนเลยนะครับ เขาทุ่มเทและจริงจังกับการแข่งมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขามีเป้าหมายเดียวก็คือเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ VNL ปีนี้ก็คือน่าสนใจมาก ฟอร์มทีมจีนชุดนี้ การนำทีมของ Yuanxinyue และไม่มีจูถิงแล้วก็จางฉางหนิงเนี่ย ฟอร์มจะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องมารอติดตามอ๋อสำหรับจางฉางหนิงแล้วเนี่ยไม่มีรายชื่อไป VNL นะครับสำหรับปีนี้ คือว่ามีข่าวบอกว่าเธอจะพักแล้วก็เตรียมแต่งงานนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีมากๆเลยเนี่ยแต่งงาน แต่ฟอร์มหลังจากที่แต่งงานของเธอเนี่ยจางฉางหนิงจะเป็นอย่างไรนั้นต้องมารอติดตามเอานะครับ ก็เขาน่าจะกลับมาตอนชิงแชมป์โลกนี้แหละ แต่ผมเชื่อว่าจีนยังไงยังไงก็โหดเหมือนเดิมหากไม่มีจูถิงหรือว่าจางฉางหนิงเนี่ยก็ตามแต่ผู้เล่นจีนเขาก็ฟอร์มโหดและดีกันทุกคนนะครับเรามาดูข้อมูลของกัปตันทีมจีนคนนี้คนใหม่กันสักนิดหน่อยนะครับ Yuanxinyue เป็นคนสัญชาติจีนเป็นเล่นในตำแหน่งมิดเดิลบล็อกเกอร์หรือว่าบอลเร็ว เกิดในปี 1996 อายุ 26 ปี สูง 201 เซนติเมตรนะครับ สูงมาก น้ำหนัก 78 จุดตบ 317 จุดบล็อก 311 ประวัติการเล่นลีกอาชีพก็ไม่เคยไปลีกนอกนะครับ เล่นแต่ลีกจีน ในปี 2009 เล่นให้กับทีมบายิ 2013 กวางดัง 2014 บายิ แล้วก็ 2020 ถึงปีล่าสุดก็เทียนจินนะครับ และนี่ก็เป็นรางวัลบุคคลของเธอเยอะมากเลยทีเดียว นี่ก็เป็นข้อมูลของ Yuanxinyue กัปตันทีมคนใหม่นะครับ ส่วนรายชื่อทีมชาติจีนไป VNL เนี่ย ผมจะแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ต้องมารอติดตามสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ